เดี๋ยวเราก็เลยมีนะครับบรรดาน้องๆที่ได้ร่วมประสบการณ์คลินิกฟุตบอลกับเจชนาธิปอย่างสองพี่น้องวัฒนยูตระกูลก็คือน้องตาต้าเด็กหญิงธรรมกรวัฒนยูตระกูลวัยเก้าขวบซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวที่เข้าร่วมงานนี้เนี่ย เขาบอกว่าอยากมาเจอพี่เจชนาธิปและรู้สึกดีใจมากนะฮะที่ได้เจอกับพี่เจตัวจริงขณะที่น้องตีตีน้องอาชาวินวะทันยูตระกูลในวัย
อืม
สิบสาม ปีก็บอกว่าหลังจากได้เห็นพี่เจชนาธิปยิงประตูให้กับทีมชาติไทยก็สร้างแรงบันดาลใจอยากให้ผมเป็นนักฟุตบอลพร้อมชมพี่เจว่ามีความคล่องตัวสูงเบสิกดีเป็นคนที่จ่ายบอลดีน้องติตีนั้นตั้งเป้าหมายว่าในอนาคตจะต้องติดทีมชาติไทยและเล่นในเจลีกอยากเดินตามรอยพี่เจถ้าได้เล่นกับพี่เจจริงก็คงภูมิใจมากเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องกันครับ
ผมเด็กชายอาชวินวัฒนยุตระกูลชื่อเล่นชื่อติติครับ
หนูเด็กหญิงธรรมกร วัฒนิยกุล ชื่อเล่นชื่อตาต้าค่ะ
เริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไงครับตอนไหนเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมดูการ์ตูนอยู่ดีๆแหละครับ วันนั้นทีมชาติไทยแข่ง พ่อบอกว่าให้มาดู แล้ววันนั้นพี่เจเขาก็ยิงได้ครับ
อืม
ผมผมก็เลยอยากเล่นมั่ง
อยากเป็นอะไรนะ
ครับ อยากเป็นนักฟุตบอลนะครับ
อืมมีพี่เจคือวันนั้นพี่เจยิงเสร็จปุ๊บเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากเล่นบอลเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เล่าต่อได้ไหมครับว่าพี่เจเขา สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องยังไงบ้างครับ
เขาตัวเล็กครับ แล้วก็เลี้ยงคล่องมีความเร็ว เจอคนตัวใหญ่เขาก็ไม่กลัวครับ
อืม แล้วก็น้องอยากเป็นแบบว่าอยากเป้าหมายของน้องนะครับการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของน้องคืออะไรครับ
ติดทีมชาติครับ
ติดทีมชาติ
ไปค้าแข้งเจลีกครับ
อืมแบบพี่เจเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว พี่เจเนี่ยเขาเป็นต้นแบบในด้านไหนบ้างของน้องบ้างครับ
ความคล่องตัวเหรอครับ เบสิกเขาเขาดีครับ
อืม
เลี้ยงไปไหนเขาก็เลี้ยงผ่านหมดครับ
ตอนนี้มองพี่เจว่าเป็นแบบอย่างอย่างไรครับ
เขาร่าเริงอะครับ แล้วก็ในสนามเขาก็เล่นบอลเก่งด้วย
ต่อครับพูดต่อเลย